ในการเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี จะทรงงานวิชาการด้านการพัฒนายา ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ และทอดพระเนตรงานด้านสัตวแพทย์ ณ มหาวิทยาลัยทัฟส์ เมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ ตามคำกราบทูลเชิญของสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ อีกทั้งจะทรงงานทางวิชาการ และติดตามความร่วมมือในด้านงานวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ กับสถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา และหาแนวทางความร่วมมือในด้านอื่นๆ ตามคำกราบทูลเชิญของสถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี จะเสด็จโดยเครื่องบินของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ JL 034 ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันอังคารที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2566 เวลา 22 นาฬิกา 5 นาที และจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ JL 031 ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันพุธที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2566 เวลา 15 นาฬิกา 40 นาที จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 6 เมษายน พุทธศักราช 2566